สวัสดีครับคุณผู้ชม Thai IQ Plus ช่วงเกษตรเดลิเวอรี่นำขั้นตอนและวิธีการปักชำต้นพันธุ์จิงจูฉ่ายมาให้ชมกันครับ และนี่ก็คือต้นจิงจูฉ่ายที่ผมปลูกไว้ในสวนหลังบ้านครับคุณผู้ชม เมื่อผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ เรานำใบจิงจูฉ่ายไปประกอบอาหารไม่ทัน ก็จะทำให้ต้นจิงจูฉ่ายยาวเลื้อยไปกับพื้นดิน หรือบางต้นอาจสูงเป็นกระโดงแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะนำต้นจิงจูฉ่ายที่สูงเป็นกระโดงแบบนี้นะครับ ไปขยายพันธุ์โดยวิธีการปักชำกิ่ง เมื่อเราเลือกต้นพันธุ์จิงจูฉ่ายที่จะนำไปขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมหากว่าเราต้องการคงต้นพันธุ์เดิมนี้ไว้ วิธีการที่จะทำให้ต้นพันธุ์เดิมยังแทงยอดอ่อนขึ้นมาได้ใหม่อีกนั้น คือการตัดเหนือพื้นดินประมาณ 1-2 นิ้ว หรือการตัดเพื่อให้ข้อใบเหลือประมาณ 1-2 ข้อใบนะครับ แล้วเราก็จะได้ยอดใหม่ที่แทงมาจากบริเวณข้อใบที่เราคงไว้จากต้นตอเดิมนี้ครับ วิธีการตัดกิ่งพันธุ์ออกจากต้นพันธุ์เดิมนะครับ ซึ่งกิ่งพันธุ์นี้นะครับ ผมจะคงข้อใบไว้2ข้อใบ ในขั้นตอนการตัดผมจึงจะตัดเหนือจากข้อใบข้อที่2นี้นะครับ เมื่อเราแยกกิ่งพันธุ์เดิมออกมาจากต้นพันธุ์แล้วนะครับ เราก็จะทำการตัดเป็นท่อนๆนะครับ โดยในการตัดท่อนพันธุ์เพื่อนำไปปักชำนั้น ให้เราตัดท่อนพันธุ์เหนือข้อใบแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ท่อนพันธุ์แต่ละท่อนนะครับ มีความยาวประมาณ 10 เซนติเมตร ตัดใบหรือกิ่งเล็กๆตามข้อใบพวกนี้ออกให้หมดนะครับ เพื่อลดการคายน้ำของท่อนพันธุ์ บริเวณข้อใบข้อที่1และข้อที่2นี้นะครับ คือบริเวณที่ยอดอ่อนจะแทงขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนบริเวณนี้คือบริเวณที่ผมจะนำไปปักชำลงในถุงชำครับคุณผู้ชม ให้เราเฉือนบริเวณปลายสุดตรงนี้นะครับ ซึ่งการเฉือนแบบนี้จะทำให้เราปักชำง่ายขึ้น และเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการงอกของรากได้ดียิ่งขึ้นครับ จากนั้นให้เราตัด เหนือข้อใบแบบเดิมนะครับ ความยาวของท่อนพันธุ์ก็อยู่ประมาณ 10 เซนติเมตร แล้วก็ทำการตัดใบแล้วก็กิ่งพันธุ์ออกจากข้อตาให้หมด เพื่อลดการคายน้ำเหมือนกับท่อนพันธุ์ท่อนแรกครับคุณผู้ชม และตอนนี้เราก็เตรียมท่อนพันธุ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ต่อไปเราจะนำท่อนพันธุ์เหล่านี้ไปทำการปักชำลงในถุงชำกันครับ ดินในถุงเพาะชำนี้ผมเลือกใช้เป็นมูลไส้เดือนดิน 100% จากนั้นผมก็ทำการรดน้ำไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนที่จะนำมาปักชำนะครับ ถ้าท่านใดไม่สามารถหามูลไส้เดือนดินได้ ก็หาซื้อวัสดุปลูก หรือพวกดินปลูกที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปก็สามารถนำมาทำเป็นวัสดุเพาะชำได้ครับ เรามาดูวิธีการปักชำท่อนพันธุ์ลงไปในดินกันครับคุณผู้ชม ให้เราปักท่อนพันธุ์ลงไปลึกประมาณนี้นะครับ หรือลึกประมาณ 2 นิ้ว โดยการปักนั้นให้ปักเป็นแนวตรงแบบนี้เลยนะครับ เช่นเดิมครับคุณผู้ชม ในการปักชำท่อนพันธุ์ท่อนต่อไปลงไปในถุงเพาะชำนั้น ให้เราปักชำลงไปลึกประมาณ 2 นิ้วครับ และในการปักชำแต่ละถุงนั้นผมจะปักชำไม่เกิน 2 ท่อนพันธุ์นะครับ เพื่อลดความแออัดในการขยายตัวของรากในถุงเพาะชำนั้นๆครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม หลังจากนี้ให้เรานำถุงเพาะชำไปพักไว้ในสถานที่ที่มีแสงแดดรำไรนะครับ ทำการรดน้ำเช้ากับเย็นวันละ2เวลา แล้วเรามาดูกันว่า 1 สัปดาห์ผ่านไปยอดอ่อนจะแทงตามข้อใบหรือไม่ครับ และตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ 1 สัปดาห์นะครับคุณผู้ชม เราจะสังเกตเห็นว่าตามข้อใบของต้นจิงจูฉ่าย มียอดอ่อนแทงขึ้นมาใหม่นะครับ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 1-2 เซนติเมตร ให้เราทำการรดน้ำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ วันละ 2 เวลานะครับ คือเช้ากับเย็น เดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์ที่ 3 นะครับว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนครับ และนี่ก็คือท่อนพันธุ์จิงจูฉ่ายนะครับคุณผู้ชมที่เราปักชำมาแล้วประมาณ 3 สัปดาห์ เราจะสังเกตเห็นยอดอ่อนที่แตกขึ้นมาใหม่นั้นได้เปลี่ยนจากสีเขียวอ่อนเป็นสีเขียวเข้ม และมีความยาวมากขึ้นครับคุณผู้ชม ผ่านมาแล้ว1เดือนนะครับในการปักชำต้นพันธุ์จิงจูฉ่าย ตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่าต้นพันธุ์จิงจูฉ่ายนั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น พร้อมที่จะนำไปลงในแปลงปลูกแล้วนะครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ Thai IQ Plus ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ